เล่าได้ทั้งวันจะมาเล่าต่อกับเรื่องเจ๊หง ราชินีหมอลำคอร์รัปชัน มีสาวแซบคนหนึ่งชื่อเจ๊หง เธอแต่งตัวสวยสาวจัดจ้าน แต่ความจริงแล้วเธอเป็นผู้ชาย เจ๊หงใช้สกิลการแต่งหน้าสุดปัง และชุดเดรสฟูฟ่าหลอกหนุ่มๆ ให้ตกหลุมรัก แล้วก็โดนเธอแทะเงินไปทีละคน สมัยนี้ใครๆ ก็ถูกหลอกได้ง่าย ถ้าเห็นสาวสวยๆ ก็รีบวิ่งเข้าใส่ให้ไว ของดีมีน้อย ของปลอมเพียบ เจ๊หงจึงครองใจหนุ่มๆ มาแล้วเป็นพัน แถมยังโดนด่าในโลกออนไลน์ว่าขี้โกง แต่เธอบอกแค่ขายฝันเขาก็งอน แต่สุดท้ายความจริงก็ต้องปรากฏ เมื่อมีหนุ่มคนหนึ่งจับได้ว่าเจ๊หงคือผู้ชาย เจ๊หงจึงต้องถอดวิกและแต่งหน้าออก หนุ่มคนนั้นถึงกับสติแตกแล้วถามว่าทำไมเพลงมันเจ็บจัง เจ๊หงเลยตอบไปว่า แกชอบหน้าฉันหรือใจฉันล่ะ สุดท้ายหนุ่มคนนั้นต้องยอมรับว่าก็แค่โดนหลอน ทั้งคู่เลยจบด้วยความเข้าใจ แต่ข่าวนี้แพร่เร็วมากในโซเชียล มีคนอดจำเลยถามว่า ตกลงเราคบหงหรือหงสาว และนี่คือเรื่องราวสอนใจว่า อย่าหลงรูปเกินเหตุ ไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บตัว และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ กดติดตามช่องเล่าได้ทั้งวันไว้เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ของเราได้ทุกวัน